ควายเผือกต่อสู้กับเสือ นานมาแล้วในผืนป่าใหญ่กลางหุบเขาอันเงียบสงบมีสัตว์ป่าหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกทั้งช้างนกยูงลิงกวางและหมูป่าทุกชีวิตล้วนเคารพกฎแห่งธรรมชาติและอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี ในหมู่สัตว์เหล่านั้นมีควายเผือกตัวหนึ่งชื่อว่าคำล่า คำล่าไม่ได้เป็นควายธรรมดาแต่เป็นควายเผือกหายากที่เกิดในคืนพระจันทร์เต็มดวงเชื่อกันว่าควายเผือกนั้นมีจิตใจสูงส่งและอำนาจวิเศษจากธรรมชาติคำล่าเป็นควายที่ใจดีชอบช่วยเหลือเพื่อนสัตว์อื่นๆอยู่เสมอจนได้รับความเคารพจากสัตว์ทั้งป่า แต่วันหนึ่งความสงบสุขก็ถูกคุกคามเมื่อเสือแสง เสือโคร่งเจ้าป่าอันดุร้ายจากป่าภูตะวันออกได้บุกรุกเข้ามาในผืนป่านี้มันฆ่าสัตว์น้อยใหญ่ไม่เลือกหน้าและประกาศตัวว่าข้าคือเจ้าป่าตัวจริง เสียงคำรามของเสือแสงดังกึกก้องทั่วผืนป่าใบไม้สั่นไหวตามแรงลมจากฝีเท้ามัน สัตว์ทั้งป่าต่างหนีตายด้วยความหวาดกลัวเสือแสงไม่ได้เพียงล่าเพื่อกินแต่ล่าด้วยความอาฆาตและทารุณ จงมอบสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดให้ข้า เสือแสงตะโกนขู่กลางลานหญ้า คำล่าได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจากนกกระยางเขานิ่งเงียบไม่โกรธไม่กลัวแต่ตระหนักว่าหากไม่มีใครลุกขึ้นยืนสัตว์ป่าจะต้องล้มตายเป็นแถว ถึงเวลาที่ข้าต้องทำหน้าที่ปกป้องผืนป่านี้แล้ว คำล่ากล่าวเบา ฮ่าฮ่า คำล่าตัดสินใจไปปรึกษากับผู้นำสัตว์เฒ่าได้แก่พญาช้างคำจันทร์นกยูงเทวาและลิงเจ้าปัญญาพวกเขาต่างกังวลในสิ่งที่จะเกิดขึ้น เจ้าคือความหวังของเราแต่มันไม่ง่ายเลยนะคำล่า พญาช้างเตือน ข้ามิได้จะสู้เพราะอยากเป็นใหญ่แต่เพื่อให้พวกเรามีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องหวาดกลัว คำล่ายืนยันด้วยสายตาแน่วแน่ เหล่าสัตว์ทั้งหลายจึงช่วยฝึกฝนคำล่าฝึกการหลบหลีกฝึกการใช้เขาอย่างชาญฉลาดและฝึกสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์ เสือแสงออกคำสั่งให้สัตว์ทั้งหลายจับตัวกวางน้อยไว้เป็นตัวประกันพร้อมส่งข่าวท้าทายให้คำล่าออกมาสู้ตัวต่อตัว ถ้าเจ้ากลัวก็จงหนีไปแต่หากเจ้าคิดจะสู้ข้ารออยู่กลางลานศึก คำล่ายิ้มมุมปากก็ให้มันรู้กันไปว่าพลังแห่งความกล้ากับความชั่วร้ายใครจะอยู่เหนือกว่า สัตว์ทั้งป่าจึงเดินทางมาชมการประลองบางตัวหวั่นไหวบางตัวเชื่อมั่นและบางตัวเตรียมพร้อมช่วยเหลือหากเหตุการณ์บานปลาย เสียงลมพัดแรงบรรยากาศตึงเครียดเสือแสงกระโจนใส่คำล่าด้วยกรงเล็บแหลมคมคำล่าเบี่ยงตัวหลบอย่างมีชั้นเชิง เจ้านี่แค่ควายเผือกธรรมดาอย่าคิดจะสู้ข้าได้ เสือแสงคำราม คำล่าไม่ตอบแต่ใช้เขากระแทกเข้าที่สีข้างของเสือแสงอย่างจังทั้งคู่ต่อสู้อย่างดุเดือดดินพุ่งกระจายใบไม้ปลิวว่อน แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเสือแสงเริ่มหอบหายใจแรงส่วนคำล่ากลับยังมั่นคงไม่โกรธไม่หลงกลการยั่วยุ เจ้ารู้จักควบคุมตนเองข้าสู้ด้วยแรงแค้นแต่เจ้าสู้ด้วยสตินี่สินะที่ข้าแพ้เจ้า เสือแสงพูดในที่สุดเมื่อถูกล้มลง คำล่าเดินเข้าไปใกล้เสือแสงแต่ไม่ทำร้าย หากเจ้ายอมจากไปข้าจะละเว้นชีวิตเจ้า เสือแสงนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วลุกขึ้นอย่างอ่อนแรงข้าคงไม่มีหน้ากลับไปภูตะวันออกแต่ข้าก็สู้เจ้ามิได้ข้าจะจากไปโดยไม่หันกลับมาอีก สัตว์ทั้งป่าโร่งดีใจและต่างยกย่องคำล่าว่าเป็นวีรบุรุษแห่งป่า หลังชัยชนะสัตว์ทุกตัวต่างมีชีวิตอย่างสงบสุขมากขึ้นคำล่ากลายเป็นผู้นำโดยไม่ต้องตั้งตนเพราะความดีของเขาเปล่งประกายออกมาโดยไม่ต้องบังคับใคร คำล่าใช้เวลาส่วนใหญ่สอนสัตว์รุ่นใหม่ให้รู้จักการอยู่ร่วมกันด้วยเมตตาสติและความกล้าหาญไม่ใช่ความรุนแรง เรื่องราวของควายเผือกคำล่าถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นตำนานประจำผืนป่าว่าครั้งหนึ่งมีควายขาวตัวหนึ่งยืนหยัดต่อสู้กับเสือเจ้าป่าผู้โหดร้ายด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงไม่ใช่เพื่ออำนาจแต่เพื่อความสงบสุขของชีวิตทั้งหลาย